สวัสดีครับ ร้าน BP Mobile ครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนในส่วนของตัวเมนบอร์ดกันนะครับ ของ Oppo Reno 6Z นะครับ ก็จะดูขั้นตอนก็คือการตั้งแต่การแกะเครื่องจนถึงการเปลี่ยนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เครื่องก็เปิดปกติอยู่นะครับ แต่บอร์ดค่อนข้างจะเสียนะครับ ลูกค้าอยากเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ครับ เราก็ดำเนินการใช้เครื่องมือนะครับ ก็ต้องมี 1 การแกะฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ ต้องใช้น้ำยาหรือว่าแอลกอฮอล์ 100% นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำมันลอนสันธรรมดานะครับ ก็ใส่น้ำยาเข้าไป ครับ ใส่ลอนสันเข้าไป ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ใส่พอประมาณครับ <coughs> เราก็จะหาจุดสักมุมนึง หาวิธีนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือบางอย่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไม่มีแผ่นพลาสติกแบบบางๆแบบนี้ เราใช้ไพ่แทนก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ไล่เลยนะครับ ทีนี้ ใช้แผ่นพลาสติกบางๆแบบนี้ไล่ขอบเลยนะครับ ระวังนะครับ ระวังตรงขอบ เพราะว่าอาจจะทำให้เสียหายได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแพรนะครับ แพรพวกชุดแพรสวิตช์นะครับ เบามือนะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ก็จะแกะออกมาแบบนี้ครับ เครื่องเคยแกะมาแล้ว เขาอัดกาวค่อนข้างแน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจัดระเบียบก็คือ หาพื้นที่เก็บนะครับ ไม่งั้นน็อตจะหายนะครับ หรือว่าผมเนี่ยทำชำนาญแล้วนะครับ ทำค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีเครื่องมือ หรือว่าสว่านแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นไขควงธรรมดาแทนได้นะครับ ใช้เป็นไขควงตัวนี้แทนนะครับ นี่นะครับ ไขควงที่ผมใช้ประจำนะครับ อันนี้งานผมรีบนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือทุ่นแรงขึ้นมา ผมใช้แหนบหยิบออกแทนนะครับ หลังจากนั้นเราแกะถาดซิมออกก่อนนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ อย่าลืมพลาดไม่ได้นะครับ ถาดซิม ค่อยๆไล่ครับ ไล่ตรงจุด นี่ติดกาวอยู่นะครับ โดนกาว โอเค ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับ กับการที่เราเปลี่ยน body นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ทุกครั้งเราต้องแกะขั้วแบตออกก่อนเลยนะครับเป็นการตัดกระแสไฟ ใช้เครื่องมืองัดออกนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นการแกะกล้องหน้านะครับ ออกมา โอเค แล้วหลังจากนั้นเราทำการยกเมนบอร์ดออกได้เลยนะครับ ตอนนี้มันติดกล้องอยู่นะครับ กล้องชุดกล้องหน้า โอเค เรางัดขึ้นนิดนึง โอเคครับ เมนบอร์ดเป็นการออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค และหลังจากนั้นเราได้ทำการขั้นตอนต่อไปนะครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดชุดที่เราเตรียมไว้นะครับ คือชุดนี้ ใส่มันลงไป ใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ใส่ฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับ ดันเข้าไป โอเค หลังจากนั้น เราใส่กล้องเข้าไปครับ กล้องหน้านะครับ แป๊บนึง โอเค ตัวนี้จะเป็นชุดสัญญาณนะครับ ลืมไม่ได้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ตรงนี้ ลืมไม่ได้เลย พยายามอย่าลืมนะครับ ตรงจุดที่เป็นสัญญาณจุดนี้ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราใส่กล้องเข้าไปเลย โอเค ตรงนี้ลูกค้า เขาอยากให้เปลี่ยนบอร์ดชุดบนและชุดล่างนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันกลับมามีปัญหาอีกรอบนะครับ ทางร้านเราก็จัดการให้ โอเค ใช้เครื่องมือเอาออกแทนนะครับ มันจะได้เอาออกง่าย โอเค หลังจากนั้นเราได้ทำการงัดด้านล่างนะครับ จับตรงตูดชาร์จขึ้นเลยนะครับ อันนี้อันเก่านะครับ ชุดที่เราเตรียมไว้จะเป็นชุดใหม่ชุดนี้นะครับ ดำเนินการเข้าไป โอเค ตอนนี้เราไล่สายแพรเหมือนเดิมครับ สายแพรชุดสัญญาณเหมือนเดิม มันก็จะมี ล็อกของมันอยู่นะครับ ดันลงไปครับ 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 ดันชุดพงชุดแพร อันนี้เป็นตรงรุ่นนะครับ มันจะเข้าง่าย นี่เป็นแท้ถอดจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเค ใส่ไล่แพรเข้าไปครับ ผมอาจจะไม่ได้วาง ตรงพื้น แผ่นรองซ่อมเหมือน ช่างอื่นๆเขานะครับ เพราะว่า ตรงนี้ผมจะทำให้เห็นภาพให้มากที่สุดนะครับ ดันลงล็อก หลังจากนั้นนะครับ เราใส่ชุดลำโพงเข้าไป ชุดลำโพง เข้าฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ โอเค ดันลงไปแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นเราใส่ชุดลำโพงเข้าไป นะครับ พยายามจำนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรายึดก่อนนะครับ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ น็อตที่สำหรับไว้ยึดลำโพง เราหมุนเข้าไป ตัวมันจะเล็กๆนิดนึงนะครับ ชุดลำโพง หมุนเข้าไป โอเค หลังจากนั้นเราเปิดเทสเครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งประกอบเครื่องเข้าเด็ดขาดนะครับ เราจะไม่ทราบเลยว่าตอนนี้เครื่องเราติดอยู่หน้าไหน โอเค อีกรอบหนึ่ง โอเค แบตหมดนะครับ เครื่องก็แบตค่อนข้างจะหมดนะครับ เครื่องก็น่าจะแบตหมดธรรมดานะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เปิดมานานนะครับ แบตก็น่าจะหมดเฉยๆ ถ้ามีขี้ฟงขี้ฝุ่นเราก็ใส่เข้าไป ชุดพงชุดแพรแน่นไหม โอเค ติดขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูชมคลิปก็คือการปลดล็อก Gmail หรือว่าปลดล็อกรหัสผ่านเครื่องนี้กันนะครับ เครื่องนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นคลิปต่อไปติดตามรับชมกันนะครับ ขอบพระคุณครับที่รับชม